เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะเขาบอกว่า ได้บุญเยอะนะคะ จะมีบุญมากนั่นเองคนโบราณนะคะ อ่าโอเคไป
ครูครับ
ฮะ
ผมเห็นมาหลายวันเลย
ใช่ก็เขาก็จะเอาไว้ที่นี่ตลอดไปนั่นแหละลูกเขาก็เอาที่ไว้ที่นี่ตลอดไปนะ อ่า จนกว่าที่นี่ก็จะไม่ได้ตั้งพระพุทธรูปอยู่แล้ว
ตัวใหญ่
จนกว่าที่นี่ก็
เมนที่ไหนเฮีย
ไม่มีนะคะ ไม่มีพระพุทธรูปอยู่ที่นี่แล้วนั่นเองนะคะ
ออสอะ ลูกออสยังมีอะ
อ่า
นู่นเฮีย
แต่ณปัจจุบันในยุคนี้ก็คือสถานที่ตรงนี้เป็นวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะ
จับไอ้ แล้วบ้าไอ้ป๊อป
อ่าเป็นวัดนะคะ
จับไปโอ้หนูอยากดูช้างแล้ว
เอ้ยเหนือไหนแถว
กูอยากดูช้างโอ้อย่าไปกี้กูได้สดไอ้นิวครูครู
ฮะ
ทุกที่ผมก็มานั่งตรงลูกเต่าเนี่ย
ไหนใครเคยมาทำบุญทุกวันพระบ้างลูก
ผม
หนูอยู่แถวนี้เหรอคะ
หนูอยู่ในค่ายค่ะ
ผมเคยมานั่งเล่นตรงเต่าเยอะแยะเลย
อ๋อ เออ มีพญานาคด้วยไหม
มี
พญานาคนี้ชื่อว่าอะไร
พญานาคสามหัว
พญานาคหัวเดียว
มันพูด
พญานาคไหนมีสามหัว
โอ้มันไปกับหมา พญานาคแปดหัว
พญานาคมีหนึ่งหัว
แล้วก็เหลือสถานที่เดียว
เออ
ตรงนี้